ของขวัญวันแม่ ดิวอริสราคลอดลูกชายแล้ว เผยรับรู้ถึงคำว่าแม่ด้วยตัวเอง เรียกว่าเป็นข่าวดีและของขวัญสุดพิเศษรับวันแม่เลยทีเดียว เมื่อนางร้ายหน้าสวยอย่างดิวอริสราทองบริสุทธิ์ แจ้งข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้ให้กำเนิดลูกชายอย่างน้องไซรัสแอสตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งตรงกับวันแม่แห่งชาติของเมืองไทยพอดี ทั้งนี้คุณแม่ป้ายแดงนั้นเขียนความรู้สึกที่ได้รับรู้ถึงคำว่าแม่ หลังได้เป็นคุณแม่เต็มตัวว่า สุขสันต์วันแม่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่พูด คิด รู้สึกในทุกๆวัน ทุกๆปีเสมอมา คือดิวรักม้านะ แต่สิ่งที่พิเศษกว่าปีอื่นๆในปีนี้ คือการที่ปีนี้ของดิว ดิวได้รับรู้ถึงคำว่าแม่ด้วยตัวเอง และหลังจากวันนี้ ดิวได้เป็นคุณแม่เองแล้ว เป็นอย่างเต็มตัว Welcome to the world my baby boy Cyrus Astaley สิบสองจุดศูนย์แปดจุดสองศูนย์สองสอง เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที แฮชแท็ก เบบีน้อยลืมตาดูโลกแล้วครับ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย อาทิคลอดแล้ว ปังที่สุด คุณแม่ดิว ยินดีด้วยนะคะ รักทั้งแม่ทั้งลูกเลย รอเป็น เอฟ ซี เบบีของแม่อยู่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูกนะจ๊ะ ขอให้น้องแข็งแรงโตวันโตคืนนะคะ เป็นต้น